สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางเลขลาววันนี้มาฝากค่ะลาววันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 นะคะ คลิปนี้มัดรวม 4 สำนักในคลิปเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่ ยังไงเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะเซียนส่องก็ฝากทุกๆท่านนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์ค่ะ ช่วยกันกดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง และก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขนะคะเซียนต่างๆที่ได้เอาแนวทางดีๆ มาแบ่งปันมาฝากเราแบบฟรีๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 4 สำนักในคลิปนี้จะมีใครบ้างนะคะ แล้วก็ทั้ง 4 สำนักปล่อยทีดีทีเด็ดอะไรมาฝากเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนเลขลาวนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับ แนวทางเนาะเป็นบทสัมภาษณ์นะคะของผู้เฒ่าน้ำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนะคะลาวบวกน้อยนะคะมือนี้พ่ออารมณ์ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะบอกเลยว่าอาจจะมีแตกคักแตกแน่นะคะ อาจจะเมาทุกรางวัลในมือนี้ก็ได้ ฝากเอาไปฟังพ่อนะคะ เข้าไปฟังเสียงหัวเราะพ่อได้เขาเอิ้นว่าหยังม่วนไปนำกันสนดอกสัมภาษณ์ไปกับหัวเราะไปนะคะ จะเป็นเพื่อนอารมณ์ดีซะ บัดที่นี้นะคะคลิปนี้นะคะกะจะพามาตามต่อแนวทางเลขลาวเนาะมื้อนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 24 มกราคม 68 มีลาวพัฒนานะคะ มื้อใดที่มีลาวเซียนซองกะจะบ่ลืมที่จะเอาแนวทางมาแบ่งปันมาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คลิปนี้นะคะมัดรวม 4 สำนักนะคะ มีแนวทางของผู้ใดแน่ก็จะมีแนวทางของเซียนโคราชนะคะพอเซียนขอนแก่นเอ้ยบ่แม่นพ่อขอนแก่นนะคะ ขออภัยค่ะ มื้อนี้บ่มีพ่อสองห้องนะคะเซียนซองนึกว่ามีนะคะเว้าเพิ่นหลายเนาะวันนี้ไม่มีของพ่อเซียนสองห้องนะคะเพราะว่าขอหยุดก่อนเพราะว่ามันบ่ค่อยเดินนะคะ เดินบ่ค่อยดีเว้าง่ายๆนะคะ ก็เลยขอปรับสูตรก่อนว่าซั่นแต่ว่าบังเอิญมื้อนี้นะคะพ่อขอนแก่นกะ พร้อมกับมาปล่อยเลขลาวแล้วหลังจากที่หยุดไปหลายงวดเนาะแล้วก็มีแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็ลาวปริศนานะคะ มัดรวม4สำนักในคลิปเดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่รอแนวทางของไผอยู่คอมเมนต์มาบอกเซียนซองแน่ถึกอกถึกใจบ่นะคะ อยากให้เซียนซองนำเสนอทุกสำนักแบบนี้อีกบ่กะคอมเมนต์มาบอกกันแน่นะคะ เป็นแฟนคลับแนวทางใครนะคะ เป็นแฟนคลับเซียนโคราชบ่หรือว่าเป็นแฟนคลับปู่ซุ่มเงียบบ่หรือว่าเป็นแฟนคลับลาวปริศนาพ่อขอนแก่นอย่างจังซี่คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าทุกๆท่านนะคะที่ดูอยู่เป็นแฟนคลับของใครนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนคลับเซียนซองก็ได้นะ <laughs> คอมเมนต์ใดคือกันคุณพ่อคุณแม่เอ้า งวดที่ผ่านมานะคะเป็นแนวทางของเซียนโคราชเซียนซองบอกแล้ว เขาเอิ้นว่ายังอ่ะ ฉายาของเพิ่นนะคะถ้าได้หลุดหลุดไม่เกินงวดอีหลีนะคะเซียนซองก็บอกอยู่หนาจับตามองเนี่ยเข้าไปที่34นะคะ3443เนาะเป็นเลขลางซีโตนะคะแนวทางของเซียนโคราชกลับมาเดินอีกนะคะวันนี้ก็น่าจับตามองนะคะเพราะว่าถ้าเพิ่นได้เข้ากะเดินยาวอยู่ดิคุณพ่อคุณแม่ 2-3 งวดต้องมีนะคะก่อนที่จะหลุดเนาะจังใดกะมื้อนี้กะลองพิจารณาเบิ่งนะคะส่วนของปู่ซุ่มเงียบนะคะบอกว่าฟันวิ่งรูด4เม็ดเดียวกะเข้าตัววิ่งตัวรูดนี่ บอกแล้วเน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดนะมือนี่กับฟันเม็ดเดียวคือกันเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันว่าปูจะฟันตัวใดสิเอาไปวิ่งไปรูดบ่หรือไปเมื่อยไปแล่นกะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะอันนี้ทวนหลักฐานเก่าให้ฟังก่อนนะคะว่างวดที่ผ่านมามีใครเข้าบ้างเนาะ โอเคถึงเวลาอันสมควรแล้วนะ <laughs> เข้าสู่กระบวนการนะคะแนวทางตัวเลขกันดีกว่าเนาะเปิดสำนักแรกนะคะมาเปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ค่ะ เลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะเด่นวิ่งรูดไปที่5กับ2ค่ะ เน้นหนักไปที่เลข5นะคะ หลักร้อยวันนี้นะคะเซียนโคราชให้มากก็มีเลข5เลข9เลข7เลข8เน้นไปที่เลข5และก็เลข9เนาะหลักร้อยลาวนะคะ จับคู่มานะคะมี29 25 59 57 79 27 28 98กันไปที่26 24แล้วก็78ค่ะ ถ้า FC ว่าโอ้ยคัดให้น้อยๆแน่นะคะเอาตัวเน้นให้แน่เซียนโคราชกับมีให้คือกันนะคะเซียนโคราชเน้นไปที่เลข29 25 59 57แล้วก็79ค่ะ นี่ก็คือตัวเน้นนักนะคะเซียนโคราชเพิ่นวงกลมมาให้นะคะเซียนซองกะวงกลมให้ตามนั้นแล้วนะคะลองเลือกเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่สิมักชุดกันที่มันออกเมื่อกี้บ่นะคะหรือว่าจะเอาชุดเน้นที่เซียนโคราชเน้นให้กะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แล้วก็มีฝาก3ตัวมาด้วยนะคะเซียนโคราชฝากมาเมื่อนี้มี529 579 925 957และก็859ค่ะและก็ฝากเลข4ตัวมา1หางเนาะ7529ค่ะ นี่แค่นี้เลยนะคะตามนี้นะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เพิ่นให้ชุดเต็มมากก็บ่แม่นว่าให้ไปลงทุนเบิดเด้อคุณพ่อคุณแม่เลือกเอานะคะ คือจังที่บอกนะคะเอาคู่ที่เฮามักนะคะหรือจะเบิ่งหลายๆสำนักว่าตัวใดมันมาแรงตัวใดมันเป็นตะคือก็ค่อยมาเลือกเอาของเซียนโคราชก็ได้นะคะก่อนอื่นแคปหน้าจอก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปต่อสำนักที่2แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะโอเค ต่อสำนักที่2นะคะมาเบิ่งกันต่อกับแนวทางของ ปู่ซุ่มเงียบนะคะปู่618ซุ่มเงียบ ฟันตัวเดียวกันกับเซียนโคราชเลยคุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งรูดฟันเม็ดเดียวนะคะวันนี้ปู่ซุ่มเงียบฟันไปที่เลข5ค่ะ ฟันหาเม็ดเดียวนะคะจับ3โตมา4หาง825 475 605แล้วก็859 4หางนี่ปกติปู่บ่ค่อยปล่อยเลข3โตมาหลายหางนะคะบ่แน่ว่ามือนี้อาจจะ พาอยากให้แตก3โตก็เป็นได้เนาะและก็จับคู่มามือนี้นะคะ54 59 50 52ค่ะ ตามนี้เลยนะคะแนวทางของปู่618ซุ่มเงียบนะคะลาวพัฒนามือนี้จ้า แคปหน้าจอเลยคุณพ่อคุณแม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับแบบนี้นะคะบ่ได้นับเลขสู่ฟังซื่อให้คุณพ่อคุณแม่ให้เวลาแคปหน้าจอสะดอก โอเคเนาะแล้วเด้อบาทที่นี่สิเอาลงแล้วดิพักแขนก่อนนะคะพักเบรกโฆษณานะคะพักแขนก่อนปวดแขนแห้งเอาสำหรับ ช่วงพักเบรกนะคะเส้นซองกับบ่ได้เบรกนะคะเอาอย่างสรุปว่าเบรกหรือบ่เบรก <laughs> มี สิ่งดีๆนะคะมาแนะนำกับฝากประชาสัมพันธ์นะคะตอนนี้ครีมกับยังอยู่คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับผู้ใดที่ใส่อยู่ก็ดีเนาะหรือว่าอยากเอาไปลองใส่ก็ดีนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะเป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าไม่มีความชุ่มชื้นเนาะอยากได้ตัวซอยดีๆไปเฮ็ดให้หน้าขาวสว่างกระจ่างใสนะคะให้เบิ่งเด็กลงให้เบิ่งผู้จบผู้งามขึ้นนะคะเช่นซองแนะนำตัวนี้เลยเป็นครีมหน้าสวยหน้าใสที่เอามาแนะนำทุกคลิปนี่แหละค่ะไผใส่ก็ว่าเห็นผลคุณบอกคุณแม่ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ลองก็ให้ฝ่าออกไปลองใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกขึ้นไปนะคะบอกเลยว่าผลลัพธ์เห็นชัดเจนแน่นอนนะคะบางท่านบางคนหน้าขาวฮอด 3-4 ระดับ บางท่านบางคนก็ขาวอยู่แต่ว่าก็อาจจะขาว 1-2 ระดับแล้วแต่กิจวัตรประจำวันนะคะผู้ใดเฮ็ดงานกลางแจ้งกะ ขาวขึ้นคือกันแต่ว่ามันจะขาวหน่อยก็ผู้อยู่ในโฮมเอียงประมาณนี้แต่ว่าใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆขาวขึ้นขาวขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำที่เคยมีก็จะค่อยจางลงเป็นครีมกลางคืนนะคะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะใช้ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะคะไผใส่ก็ติดใจผู้ใดสนใจติดต่อมาตามเบอร์นี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ 0940292674 นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะผู้ใดมีไลน์ add ไลน์มาจะง่ายกว่าเพิ่มเพื่อนจาก ID ก็ได้หรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้กรอกเบอร์นี้ลงไปเลยนะคะค้นหาปุ๊บชื่อไลน์จะขึ้นมาว่าบุญนำโชค3นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทักข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะรูปโปรไฟล์ไลน์สิบ่แม่นรูปเซียนส่องนะคะจะเป็นรูปบุญนำโชคเนาะแต่ว่าคนที่ตอบไลน์ก็คือ หนูเองนะคะให้ทักมาได้เลยนะคะบ่แม่น add friend มาซื่อๆแล้วแต่ว่าบ่ทักข้อความหนูบ่สามารถตอบกลับได้เนาะ อ่ะแล้วก็มีครีมกันแดดด้วยนะคะกันแดดตอนนี้เหลือประมาณ10กระปุกนะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้าผู้ใดบ่รู้ว่าสิใส่กันแดดอิหยังคู่กับเขานะคะกันแดดนะคะราคาจะถูกกว่า ครีมกลางคืนนะคะแต่ว่ากะหั่นละเห็นผลดีคือกันนะคะยามมื้อเว้นนี่บ่ทาบ่ได้ที่กันแดดนะแดดแห้งปานนี้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะผสมรองพื้นค่ะแต่ว่าทาเข้าไปแล้วเห็นบ่กลืนเข้าผิวนะคะแถมยังเฮ็ดให้หน้าสว่างขึ้นอีกพุ้นน่ะโอ้ยมันดีปะนี่ SPF 50พุ้นน่ะเขาว่านะกันแดดเมืองไทยได้แน่นอนผู้ใดสนใจติดต่อมานะคะกันแดดก็มีครีมไม่กันแดดก็มีนะคะมีทั้งครีมกลางคืนกลางเว้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ใครสนใจก็ตามเบอร์ที่ลงไว้ให้นะคะโอเคเนาะพอแล้วนะคะผู้เพิ่นอยากเบิ่งเลขเพิ่นเลยสิหายอยู่แล้วบัดนี้ ต่อสำนักที่3นะคะมาต่อกันที่ลาวปริศนาค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งงวดเมื่อกี้หลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่ยอมรับไปนะคะหลุดกับหลุดเขากับเขาคือว่าละ งวดนี้นะคะมื้อนี้ลาวปริศนาวิ่งไปที่6ว่าซั่น จับคู่มา4คู่คือเก่านะคะ62 63 64 69ลองเอาไปพิจารณาถ้ามักคือกันกะจัดนะคะถ้าขัดกะผ่านคือเก่าเนาะคิดว่ากะคัดมาให้คักๆแน่ๆนะคะแต่ว่ามันเข้าบ่เข้ากะอีกเรื่องนึงนะคะเพราะว่าบ่ฮู้อนาคตนะคะถ้ารู้นี่ว้ายบ่ต้องมานั่งเฮ็ดงานบ่ต้องมาขายดอกครีมหั่นนั่งเก่งซื้อเลขอยู่เบิดมือเบิดเว้นโหลดเซียนซองก็ได้ เฮงเว้าเฮงคือซั่นดิแคปหน้าจอนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไปต่อ ปิดท้ายนะคะสำนักที่4เนาะปิดท้ายสำนักที่4กับพ่อขอนแก่นนะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจิกลับมาท่วงบัลลังก์อีกบ่ เลขลาวก็บ่ธรรมดาเลขไทยก็ว้ายแตกข้างแตกแน่เว้าถึงพ่อขอนแก่นเส้น2ลงต่องวดให้แล้วงวดเมื่อกี้นี่ เข้าคัก79ตรงๆพุ่นเด้อคุณพ่อคุณแม่ให้เลขมาแค่6คู่6หางนะคะแล้วก็เข้าตัวเน้นพร้อมไปเบิ่งเอาว่างวดนี้พ่อปล่อยตัวใดสิได้บ่พลาดที่ดีที่เด็ดสะดอกสำหรับรัฐบาลไทยหั้นนะเอาเบิ่งลาวซั่นนะมื้อนี้ ลาววันนี้ของพ่อขอนแก่นค่ะเด่นวิ่งไปที่7กับ1นะคะเน้นหนักไปที่เลข7เนาะ จับคู่มามี73 74 75 13 14 15เบิ้ลมื้อนี้นะคะถ้าเลขลาวสิเบิ้ลไปที่77กับ11ว่าสั่นพ่อขอนแก่นว่า แล้วก็มีตัวเน้นให้พร้อมนะคะพ่อมักแห้งไปที่เลข73 74แล้วก็75เนาะ3หางแค้นๆนะคะฝาก3ตัวมา2หาง175แล้วก็574ค่ะ ลองพิจารณาดูค่ะแคปหน้าจอค่ะค่าเบิ่งตาโตเลย <laughs> สมมุติบ่อยู่ในไอ้กรอบโทรศัพท์กับบ่เบิ่งดิเซียนซองก็ได้อ้าวแคปไหมค่ะคุณพ่อคุณแม่พ่อขอนแก่นค่ะอันนี้แนวทางลาวมื้อนี้เด้อจ้ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะโอเคนะคะเรียบร้อยครบถ้วนนะคะคลิปนี้4สำนักแล้วกะผู้ใดยังมาเบิงพอสุราก็อย่าลืมแน่นะคะไปเบิงไปพิจารณาเอามา เปรียบเทียบใส่กันนะคะหาสำนักมือนี้ว่าผู้ใดปล่อยตัวใดนะคะตัวใดมาแรงนะคะเสี้ยนนี่ก็ได้ตัวนี้เสี้ยนนี่ก็ได้ตัวนี้โอ้มันบังเอิญตรงกันค่ะลองเอาไปหยิบไปจับนะคะจะได้โชคได้หมานเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดมื้อแรกนี้นะคะเซียนส่องก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะไผลงทุนตัวใดไว้หรือว่าตามแนวทางของไผอยู่ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่สมดังปรารถนานะคะเฮงเฮงรวยรวยรวยรับทรัพย์นะคะเฮลั่นยกช่องเนาะมื้อแรกนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่ายังมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยอีกหลายแนวทางที่รอนำเสนออยู่ว่าสิเป็น PFC ใจดีล่างอย่างเดียวยังบ่ทันได้เว้าอยู่นะคะแล้วก็มีแนวทางของ เลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะงวดเมื่อกี้ที่ฟัน2มาหั่นนะมันเข่า2 3หั่นนะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจะนำเสนอได้มาแล้วมือนี้เนาะแล้วก็มีโอ้ยคือหลายสำนักแถอะฝากติดตามไว้นำแน่นะคะ เว้ามือนี้ก็เว้าบ่จบนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปถัดไปแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ